นี่นะครับผมมาแล้วนะครับ All New Honda WR-V นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น SV นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม สีขาวทาฟเฟต้านะครับผม หาชมรอบคันนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับผม รุ่น SV นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกจะไม่มีนะครับผม แบบนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับ รุ่น SV นะครับ ล้อแม็กจะเป็นลายนี้นะครับผม ขอบ สิบหก นะครับผม แบบนี้นะครับ สำหรับภายในนะครับ หน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ มีแล้วนะครับ ระบบแอร์นะครับ เกียร์นะครับผม รุ่น SV นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ตะเข็บที่เย็บนะครับ จะเป็นด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม ภายในนะครับ รุ่น SV นะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผม ตะเข็บสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ สำหรับด้านท้ายรถนะครับ จะเป็นช่องเก็บของนะครับ มีถาดท้ายให้นะครับผมแบบนี้นะครับ All New Honda WR-V นะครับผม รุ่น SV นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ บางสีมีพร้อมส่งมอบเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อผมเลยนะครับ เซลต้านะครับผม เชียงใหม่ Honda Automobile นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Feel when you're touching me? Am I made of glass? You look right through me, shouting, but you're hearing nothing. With every touch, I start to shatter. Tell me, don't you know?